สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่เรื่องเด่นเย็นนี้กับผมเชิงชายหว่างอุ่นและคุณขวัญชนกเจริญพกุไพศาลนะครับเรื่องเด่นประจำเย็นวันเสาร์ที่
ค่ะ
7 มกราคมครับ
มาดูกิจกรรมการฟื้นฟูหลังน้ำลดกันบ้างนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะคะ ก็ร่วมกันกับหลายหน่วยงานทีเดียวค่ะจัดโครงการนะคะ
ครับ
มีชื่อว่าธรรมะรักษาใจหลังน้ำลดค่ะ ภายในวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะคะ ก็มีจิตอาสาจากเกาหลีมาทำกิจกรรมในการฟื้นฟูครั้งนี้ด้วยนะคะ ติดตามรายงานจากคุณนพขวัญนาคนวลค่ะ
เชิญครับ
มาดูความสนุกสนานการฟื้นฟูหลังน้ำลดในวัดพระศรีมหาธาตุกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้จุดเด่นอยู่ที่นะคะ จิตอาสาชาวเกาหลีซึ่งบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลกันถึงนี่เพื่อหวังฟื้นฟูเมืองไทยค่ะ
For I want nobody, nobody but you.
นี่คือเพลงยอดฮิตแดนกิมจิ จากการแสดงของแพทย์หนุ่มจิตอาสาชาวเกาหลี ที่เดินทางมาพร้อมกับพุทธศาสนานิกายโจเก แห่งสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ผู้บริจาคสีทาพระอุโบสถรายใหญ่ โดยมีองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก หรือคลังพุทธโลก และเหล่าทหารจากกรมทหารราบ 11 รักษาพระองค์ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอีกหลายแห่ง มาร่วมจุดประกายความสนุก สร้างรอยยิ้มไปกับการฟื้นฟู สิ่งที่ขาดหายภายในวัดให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้ต้องจมอยู่ใต้น้ำสูงถึง 1 เมตร นานกว่าเดือนครึ่ง ส่งผลให้โบสถ์วิหารและเจดีย์เก่าแก่ภายในวัดได้รับความเสียหาย รวมไปถึงต้นไม้ต้องล้มตายจนเกือบหมดค่ะ
ทำงานกันร้องเพลงกันคึกคักสนุกสนานทำเอาวัดพระศรีที่เงียบเหงามานานนี่คึกคักไปเลยนะก็ถือว่าถ้าเราทำอะไรด้วยใจแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขไปทุกอย่าง
ต้นไม้นับพันต้นทั้งต้นใหญ่และต้นเล็กหลากหลายชนิด ทุกคนใส่ความตั้งใจช่วยกันปลูก โดยใช้เวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงก็แล้วเสร็จ แม้จะต้องเผชิญแดดร้อนมากแค่ไหน แต่ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจ จนแล้วเสร็จคืนความเขียวขจีภายในวัดอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะชาวเกาหลีที่บอกความรู้สึกจากใจค่ะ
ขอคืนชีวิตให้ธรรมชาติ ขอไทยอดงามดังเดิม สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ปีนี้น้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ เมือง
เมืองไทยขอทุกคนหัวเราะดังฮ่าฮ่าฮ่า
ขอทุก
happy happy
เข้าสู่ความครื้นเครงในการทาสีรั้วและเจดีย์ที่วันนี้พี่จ่าชัยณัฐโชคสถานทิพย์ยกทีมมาช่วยคลายเครียดชวนน้องๆชาวเกาหลีและคลังพุทธโลกรวมไปถึงน้องๆโรงเรียนจ่าอากาศร่วมทาสีด้วยลีลาพิชิตใจค่ะ ถือเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ จากโครงการธรรมะรักษาใจ ต่อยอดความสุขในการดำเนินชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่ทุกชีวิตที่มีลมหายใจ ได้อิ่มทั้งบุญ และอิ่มทั้งความสุขตลอดไปค่ะ เฉลิมชนรักษาสัตว์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล ทีมข่าวสังคม รายงาน
หมดเวลาของเรื่องเด่นเย็นนี้แล้วนะครับ ผมเชิงชายคุณขวัญชนกพร้อมทีมงานขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ